นิทานอีสปเรื่องนกกระจอกน้อยกับวาฬยักษ์ ในยามเช้าของวันที่ฟ้าสดใส ลมทะเลพัดโชยกลิ่นเกลืออ่อนๆ คลื่นสีครามซัดเข้าหาฝั่งเป็นระยะระยะ เหมือนเสียงเพลงขับกล่อมเหล่าสัตว์ทะเลให้เคลื่อนไหวอย่างลื่นลม กลางท้องทะเลอันกว้างใหญ่ มีวาฬยักษ์ตัวหนึ่งกำลังว่ายน้ำอย่างสบายใจ มันส่งเสียงร้องทักทายสายน้ำและเหล่าปลาตัวน้อยที่แหวกว่ายผ่านไปมา ร่างของมันใหญ่จนเงาของมันทอดยาวไปทั่วผืนน้ำ ปลาตัวเล็กต่างรีบว่ายหนี เพราะเกรงว่าจะถูกคลื่นที่มันสร้างพัดกระแทกจนกลิ้งกล่อม ไม่ไกลจากชายฝั่งนั้นมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่เพียงต้นเดียวบนโขดหินริมทะเล บนกิ่งไม้หนึ่งมีนกกระจอกน้อยขนนุ่มกำลังมองดูทะเลกว้างด้วยความตื่นตา มันไม่เคยเห็นสิ่งใดใหญ่โตขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต โอ้ ตัวอะไรช่างใหญ่เหลือเกินนะ นกกระจอกพูดกับตัวเองเบาๆ มันบินโฉบลงต่ำจนเห็นวาฬยักษ์ชัดเจนขึ้น วาฬหันมามองแล้วหัวเราะเสียงดังกังวาน ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าตัวจ้อย มองอะไรอยู่หรือ นกกระจอกตอบด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ท่านวาฬ ข้าไม่เคยเห็นใครยิ่งใหญ่เช่นท่านมาก่อนเลย ข้าแค่มองด้วยความชื่นชมเท่านั้น วาฬเชิดหน้าขึ้นอย่างภาคภูมิ แน่นอนสิ ข้าเป็นเจ้าทะเล ร่างข้าใหญ่ที่สุด คลื่นยังต้องหลบให้ แล้วเจ้าล่ะ ปีกเล็กแค่นั้นจะทำอะไรได้ในทะเลอันกว้างใหญ่ นกกระจอกน้อยยิ้มอ่อน อย่าดูถูกความเล็กเลยท่านวาฬ วันหนึ่งข้าอาจช่วยท่านก็ได้ ใครจะรู้ วาฬหัวเราะเสียงดังอีกครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าพูดตลกจริงๆ เจ้าแค่บินได้บนฟ้าจะช่วยวาฬยักษ์อย่างข้าได้ยังไงกัน แล้วมันก็ว่ายน้ำจากไป ปล่อยคลื่นลูกใหญ่กระเพื่อมไปทั่วทะเล หลายวันผ่านไป ทะเลวันนั้นกลับไม่สงบอย่างเคย ฟ้าครึ้มลง ลมแรงพัดคลื่นให้โถมเข้าฝั่ง วาฬยักษ์ยังคงว่ายเล่นอย่างไม่รู้ถึงภัยที่รออยู่เบื้องหน้า มันเผลอเข้าใกล้เรือประมงที่ทอดแหไว้เพื่อล่าปลา ทันใดนั้น ตาข่ายขนาดใหญ่ลอยเข้ามาพันรอบตัววาฬ เชือกหนาแน่นรัดแน่นจนมันขยับไม่ได้ วาฬพยายามดิ้นสุดแรง น้ำกระเซ็นกระจายเป็นวงกว้าง โอ้ ไม่นะ ข้าติดอยู่ในตาข่าย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย เสียงร้องของมันสะท้อนก้องไปทั่วทะเล เหล่าปลาตัวเล็กว่ายวนไปมาด้วยความตกใจ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะตาข่ายนั้นทั้งหนาและแข็งแรงเกินกว่าพวกมันจะทำอะไรได้ เวลาผ่านไป วาฬเริ่มอ่อนแรง มันคิดว่าอาจไม่มีทางรอดจากชะตานี้แล้ว แต่ในขณะนั้นเอง เสียงปีกเล็กๆดังแว่วมาในสายลม นกกระจอกน้อยบินมาเหนือทะเล มันเห็นวาฬดิ้นรนอยู่กลางน้ำ ท่านวาฬอย่ากลัวไปเลย ครั้งนี้เป็นทีของข้าที่จะช่วยท่านเอง วาฬหันมามองอย่างไม่เชื่อสายตา ตัวเล็กอย่างเจ้าจะช่วยข้าได้จริงหรือ นกกระจอกตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ข้าอาจตัวเล็ก แต่หัวใจของข้าใหญ่พอจะช่วยท่านได้ มันโฉบลงมาใกล้ แล้วเริ่มจิกเชือกทีละเส้น ทีละเส้น ด้วยจะงอยปากเล็กๆ แม้คลื่นจะซัดแรง ลมจะพัดโบกจนเกือบหลุดจากที่ แต่เจ้าตัวน้อยก็ไม่ยอมถอย วันเวลาผ่านไปจากชั่วโมงสู่ชั่วโมง นกกระจอกยังคงพยายามไม่หยุด จนในที่สุดเสียงของเชือกที่ขาดดังขึ้น วาฬรู้สึกว่าร่างกายมันเริ่มเป็นอิสระ มันกระพือหางว่ายออกจากตาข่ายอย่างดีใจ น้ำกระจายเป็นฟองขาวทั่วทะเล ขอบใจเจ้ามาก นกกระจอกน้อย เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้จริงๆ เสียงของวาฬเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง นกกระจอกยิ้มอ่อนและพูดว่า ด้วยความเต็มใจเลยท่านวาฬ และขอเพียงท่านจำไว้ว่าทุกชีวิตมีค่า ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ก็สามารถช่วยกันได้ วาฬพยักหน้าอย่างเข้าใจ ข้าจะจำคำของเจ้าไว้ตลอดชีวิต ตั้งแต่นั้นมา วาฬกับนกกระจอกกลายเป็นเพื่อนกัน เมื่อวาฬว่ายมาใกล้ฝั่ง นกกระจอกจะบินลงมาเกาะบนหัวของมัน ทั้งคู่จะเล่าเรื่องราวและหัวเราะไปด้วยกันอย่างมีความสุข เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกความเล็กน้อย เพราะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สิ่งเล็กนั้นจะยิ่งใหญ่เกินคาด หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ